บอกว่าให้ข้อยไปส่งอยู่เซโน
อ้าว
ข้อยก็เลยบอกตำรวจไปว่าข้อยบ่ได้ไปมีแต่เซ็นออกซื่อ
อืม
อืมมีแต่เพิ่นถ้าบอกเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าเจ้านั้นยาก
บอกกันเนาะ
ๆเลย
แหละเจ้าไปเซ็นออกแหละมีแต่มอบให้เพิ่นน่ะไปส่งมันบ่พรเมื่อเซโนไอ้ไหนให้เมื่อบ้านเราเอง เจ้าหันบ่ไปนำเจ้านั่นเด้
เลย
ย่านมาสิบอกรถ
อย่านบอกว่าย่าน
เลย
แล้วบัดนี้หันเจ้าให้เอื้อยอันไปนำบ่
เลย
ถ้าเอื้อยพาเจ้าไป เอื้อยพาไปได้ แต่เอื้อยบ่ไปเซ็นนำเอื้อยพาเจ้าไปได้
เลย
เพราะว่านี่ให้เว้ากันเข้าใจก่อนเพราะว่าสิว่าเออยันว่าเอื้อยไปส่งบ่พรให้น้ำกับน้องในอยู่เซโนอย่างนั้นเอื้อยอันบ่ไปแบบนี้หั่นเด้อ เนี่ยน้องสาวคือโทรมาแต่เช้าแต่เช้าแท้บ่นี้มึงแน่ เนาะเบิ่งก่อนฮัลโหลสบายดีน้อง
เดี๋ยวสบายดี
โดยจังใดเนาะ
เราว่าเสียออกเมื่อกี้ก็เลยว่าให้มีคนไป
มีหยังก็
แล้ว ไปแล้ว
บุ
ที่วัด
ตอนนี้น้องอยู่ไสคือบ่มีสัญญาณให้น้องเว้าหยังก็เอ้ยบ่ได้ยิน
น้องน้องให้ก็ออกมาแต่วัดเลย
โอ้เจ้าออกมาแต่วัด
เออกำลังสิย่างเมื่อเออพูด
อืมได้แนวใดเนาะ
ในบ้านเขาจะ
จะจะเว้าอันจะเว้าหยังก็กินนี่นะ
ในบ้านเขาจะไปก่อนแล้วอยู่เมืองแล้วยังแต่น้องเขาจะว่าให้มีคนไปน้ำเพื่อยืนยัน
ในบ้านไปก่อนแล้ววันนี้
เพราะเพราะหาเขา มาเสีย
เพิ่นอันไผไผไผให้เจ้าไปใช้
ตำรวจให้ขับไป ไปโรงเรียนเจ้า เขาจะไปเซ็นออกมานี่
ตำรวจอันอยากให้เจ้าหันไปหาเช่นนันบ่พรออกมานี่
โดย
เซ็นออกแล้วเพิ่นเฮ็ดที่ใด
ในบ้านไปแล้ว
ไปเช่นออกแล้วเพิ่นเฮ็ดจังไดน้อง
เขาเจ้าบอกให้ไปส่งอยู่เซโนขึ้นรถ
ให้ไผไปส่ง
เอ๊ะเขาเจ้าบอกให้ไปนำกัน
อ้าว
เพิ่นเช่นพรออกแล้วเพิ่นสิให้เจ้านี่บ่ไปส่งเงินพรน่ะหรือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ไปนำ
ไปจักบ่ทันได้ฮู้ท่านก็จะบอกว่าให้ข้อยไปส่งอยู่เซโน
อ้าว
ข้อยก็เลยบอกตำรวจไปว่าข้อยบ่ได้ไปมันจะเซ็นออกซื่อ
อืม
อืมมีแต่เพิ่นถ้าว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าเจ้านั้นยาก
บอกกันเนาะ
แน่เจ้าไปเซ็นออกแหละมีแต่มอบให้เพิ่นน่ะไปส่งมันบ่าวพรเมื่อเซโนไอ้ไหนให้เมื่อบ้านเราเอง
เลย
เจ้าหันบ่ไปน้ำเจ้านั่นเด้
เลย
ย่านมาสิบอกเนาะ
อย่านบอกว่าย่าน
เลย
แล้วบัดนี้หันเจ้าให้เอื้อยอัน ไปนำบ่
เลย
อ๋อ
น้องโทรหาบ่เตียงบ่เพิ่นบ่รับ
อืมเราเตียงนั่น
บอกเพิ่น บอกเพิ่นว่าถ้าไปน้ำน่ะไปน้ำได้แต่ว่าให้น้องแตวน่ะขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ให้น้องแตวน่ะไปเซ็นผู้เดียวและคือว่าพรสิเมื่อน้ำเฮานี่เฮาเฮาบ่ให้อันนั้น
อืม อืม เอื้อยพาเจ้าไปนะเส้นนั่นเส้นไร่เด้อน้องเด้อแต่ว่าถ้าว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เอื้อยกับโตนี่ไปส่งบ่พรอยู่เซโนนี่เอื้อยบ่ไปเด้อ
เลย
เพราะว่าบ่แม่นว่าเอื้อยจะจืดจะลำเพราะมันบ่แม่น มันบ่แม่นเรื่องของเฮาตัวนี้เพราะว่าเอื้อยก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเนาะ
กับอีกหนึ่งกับว่าบ่ เออ
เลย
ถ้าเอื้อยพาเจ้าไป เอื้อยพาไปได้แต่เอื้อยบ่ไปเซ็นน้ำเอื้อยพาเจ้าไปได้
เลย
เพราะว่านี่ให้เว้ากันเข้าใจก่อนเพราะว่า สิว่าเออยันว่าเอื้อยไปส่งบ่พรให้น้ำกับน้องในอยู่เซโนหยังอั่นเอื้อยอั่นบ่ไปแบบนี้หั่นเด้อ
คำตำรวจว่าให้น้องแตวว่ามอบให้น้องแตวไปส่งเซ็นออกแล้วให้น้องแตวไปส่งนี่บอกบอกตำรวจรอดว่า
เลย
มอบให้ตั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าน้องแตวนั้นย่าน
แม่น
เลย
เออ
อืมให้เจ้าเว้าว่าเจ้าย้าน
แม่น
เลย
อืมเจ้าก็อันบ่เว้าว่ามากับไผกับไผบอกว่าเออมากับอันใดเอื้อยฮักเอื้อยหยังก็มาติดขอติดรถหยังเพิ่นมาเพราะว่า ก็ยากอีดีนั่นเนาะ
แม่น
ก็เว้าตามความจริงบ่ บ่เตียงหันตอนนี้เพิ่นยังบ่ตื่นดอกเพิ่นไปยังเช้าปานนี้
เลย
อืมแล้วบ่เตียงเพิ่นว่าจังได๋ใช่บ่วานนี่
ก็บ่เตียงว่าคันเพิ่นตื่นไว้หันบ่ยากเพิ่นว่าพาไปได้อยู่
อืม อันคือคือกันกับเอื้อยนะพาไปไล่แต่ว่าใช่เอื้อยไปเซ็นนับรองนู่นนี่แล้วว่าเอื้อยไปส่งบ่พ่อนั่นเอื้อยเอื้อยไปบ่ได้น้องเอ้ย
โอ้ย
เนาะ เพราะว่าเฮากับบ่ฮู้เนาะ
แม่น
มันกับ มุมมองหลายหลายด้านแหละเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่เฮาก็บ่เว้าตรงๆให้พี่น้องเอ้ย
โอ้
อืม แต่ตัวสิไปจักโมง
ก็ก็ว่าสิไปแล้ว
เจ้าสิไปแล้วตอนนี้
เด้อก็ว่าถ้าเอื้อยก่อน
อ๋อถ้าว่าสิไปเดี๋ยวนี้นั่นเอ้ยยังอยู่เซโนพี่เจ้าสิถ่าเอ้ยได้บ่
เพราะว่าหากันแดนหากันไปส่งน้องน้ำพิงที่เด้
เอ้ยสิหาสิไปส่งน้องพิงแล้วตอนเจ้าโทรหานะ
โอ้ย
อื มมีแต่ว่าถ้านาเจ้าว่าถ้าเอื้อได้หันกะมีแต่ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงพอได้เอื้อสิเดินขึ้นไปฮอด
โดยโดย
เพราะว่าเชโนกับบ้านเจ้าก็คือหัวนะมันก็บ่ใกล้ปานใด
เออ
โดย
คือว่าน่ะเอื้อยก็บ่อยากป้าบ่ถิ่มเจ้าถ้าว่าเอื้อยพาไปนั่นเอื้อยพาไปได้น้องเอ้ย
โดย
เอื้อยก็เคยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องบ่พรน่ะเอื้อยบ่อยากยุ่งอีกแล้วถ้าว่าเจ้าอันมีแต่เจ้ากับสีไส้นั่น เอื้อยหันกะสิเข้ามาเยี่ยมมายามคือเก่าแต่ว่ากับเรื่องบ่พรนี่เอื้อยบ่อยากยุ่ง
โดยน้องก็บ่อยากเข้าใกล้กันเลยเอ้ยน้องก็ย้านกัน
ย่านนะบ่บ้านนี้
ย้านแล้วหาก็ออก
โอ้
อืม
มาแต่วัด
<laughs> โชว์แต่ว่าถึงย่านเนี่ย โอ้ยว่าจะหัวอีกแล้วบาดนี้
เพราะว่าเอาชีวิตเพิ่นคุ้มครองน้องเลย
ครูบานะ
เพิ่นบอกว่า
โดย
เออคือว่าง่ายว่าเพิ่นไอ้
เพิ่นเอาชีวิตเพิ่น
เพิ่น ว่าไงว่าเพิ่นถอดนอกให้ได้
มาซอยน้อง
ถอนออกให้ได้แล้วเนาะ
แล้วเนาะ เพิ่นอืม
โดย
อืมอ่ามันจะว่านั่นมื้อนี้หันเจ้าเขาว่านั่นเข้าไปเฮ็ดหยังมื้อมื้อนี้คือว่าเมื่อวานมื้อสุดท้ายแหละ
มื้อนี้เขาไปสูตรสูตรแนวบ่ดีของบ่พรนั่นแหละส่งกลับคืนเพิ่น
โอ้
โอ้ มื้อนี้ไปสูตรรอบอันใดแบบแนวบ่ดีไปยังอันให้กลับคืน
ส่งคืนส่งคืนเจ้าของเพิ่น
โดย
ตามหลักนั้นมันต้องมีเสื้อผ้าแน่น้องเอ้ย
โดยก็มี
มีเสื้อผ้ากับโตเจ้าของนะ
แม่น
มีบ่
มีอยู่เครื่องเพิ่นมีอยู่สามโตวสูตรหมดแล้วส่งคืนเพิ่นหมดแล้ว
โอ้
แสดงว่ายังกินฮอดยังเก็บให้เขาบ่เบิดได้เนาะมื้อน่ะเนาะ
สิ่งบ่ดีบ่งาม บ่น้องก็ทำเบ็ดน้องก็ว่าสิเก็บไว้
ไปไปดมกิน
เออ
ไปบ่บ่
<laughs>
ไปเฮ็ดให้เพิ่นแนวบ่ดีเพิ่นหั่นละเอาคืนเพิ่น
อืม อืม
เดี๋ยวนี้คืนหมดแล้ว
โอ้เรียกว่าเก็บไว้สามชุด
แนวแนวบ่ดีบ่งามคืนเพิ่นหมดแล้ว
ไป อย่าลืมกินบ่
อืมอย่าว่าอย่าลืมกินนะ
บ่บ่
<laughs> อ่าจะไปไปไปเออ
ว่าหยอกไอ้เจ้านะว่าหยอกเจ้าหัวนะเจ้าเครียดมาลายเลยเนาะ
จะได้จะเล่นกัน
เด้อ
อืม
กระทิบมาแล้วเดี๋ยวนี้ ชิมหมดแล้ว
ทีมบ่ได้บ่
เป็นควันไฟหมดแล้ว
มีแต่ว่าเจ้าหากินข้าวกินน้ำท่าเอื้อยโลดเดี๋ยวเอื้อยแล่นขึ้นไป
โดยโดยโดย
โดยโดยอ่ะเว้าตามนั่นเลยเด้อ
กันคุณเลย
อืมโอเคฉันน้อง
โดยโดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อเนาะไปโทรมาว่าอยากให้เอื้อยพาไปเพิ่นบ่มีรถไปแต่เฮาก็เว้าข้างน้องเพิ่นน่ะว่าให้พาไปแบบไรเจ้าหน้าที่เพิ่นโทรมาว่าต้องมันผู้เป็นเมียนี่ต้องไปเซ็นออกเพราะว่าน้องแต๋วเป็นคนแจ้งเด้
แม่น ผม กรณีนะที่ มีเรื่องตอนแรกกับน้องแต๋วเลยเพราะว่า
แม่น
น้องแต๋วเป็นคนแจ้ง
มานี่ปัญหาว่าถ้าว่าน้องแต๋วตัดให้เพิ่นเด้อนี่เพิ่นก็สิบ่เกี่ยวหรอกแต่ว่าเวลาทุกครั้งเพิ่นเอิ้นไปแล้วน้องเพิ่นรถไปบัดนี้
แม่น
เพิ่นก็บ่ค่อยบอกหรอกแต่ว่าเฮาก็ฮู้เพราะว่าเพิ่นก็ได้โทรมา เอาตรงนี้
หึ
โอ้
เอ้ามีหยังกันนะ
งู
อ๋อตัวใหญ่แท้น่ะ
ลอยขึ้นลอยขึ้นกำแพงนะได้กินนี่
เอ้าเพิ่นมาแต่ไสน่ะ
อ๋อกำลังว่าเรื่องน้องแต๋ว
เฮ้ยเด้นี่นี่นี่อ๋อโยคอขึ้น
นั่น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  หัด อ๋อ ดู
ชอบมึงเด้อ
อารินบ่อารินหาสิไป ลงเลย
เด้เด้เด้นั่นน่ะหัวเพิ่นน่ะหัวเพิ่นน่ะตั้งคอ
นั่นนั่นนั่นตั้งคอน่ะตั้งคอขึ้นน่ะนั่นนั่นน่ะนั่นน่ะเฮ้ยเพิ่นกำลังสิขึ้นกำแพงกินนี่
แม่น
เพิ่นกำลังเว้าเรื่องน้องเตียวอะไร บ่เลยขนลุกเดี๋ยวมันแน่เห็นไหมปะ
เออนี่นี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ยขนลุก
เห็นแล้วเห็นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยโอ้ยตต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 ต
อ่ะผู้จับกล้องยังย่านเลยใช้บ่ได้เห็นงูเลยนะ
อืม บ่มันไปแล้วลงแล้ว ลงแล้วเห็นจีนี่เห็น บ่ลงแล้ว
เย็นมาผู้จับกล้องได้หาเลยปะ
นี่นี่ขึ้นได้ขึ้นได้เลย เห็นบ่เห็นบ่ อุ้ยลงเลยลงเลยเขาก็ ใกล้บ่ปะ เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งปะ
เราต้องมีชันในมือเพิ่น
สั่นแล้วมัน
มัน
โอ้คือคืองูยังคือตัวใหญ่แท้นะ
จาก
นี่นี่นั่นนั่นนั่นเพิ่นจะขึ้นกำแพง
แล้วนี่อยู่นี่แหละเพราะว่าเพิ่นเห็นรถแล้วเพิ่นสิย้าน
เออ
อะไรอย่างเนาะ นั่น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 
นี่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 
ลงเนาะ
ไหนได้น่ะลอยไปได้น่ะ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 หัวเพิ่นน่ะ
อืม อืม ลอยเป็นร่องอันอันนั้นเลยร่องร่องน้ำเลย
แม่น ลงหน้า
นั่นน่ะบ่ตรงนี้นั่นน่ะเห็นบ่อ๋อนั่นนั่นนี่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 
เอ อขึ้นแล้วขึ้นแล้วนั่นนั่นนั่น เพิ่นบอกเพิ่นจะขึ้นกำแพงแต่เพิ่นขึ้นบ่ได้เนาะ นี่หัวเพิ่นยกขึ้นยกขึ้น
อ่า
เฮ้ยน่ะน่ะตัวเพิ่นอ่ะอ๋อยาวแท้ว่ะ
นั่นลายเนาะ
แม่น
เฮ้ย
เด้น่ะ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 
เออเห็นแต่หางน่ะ
อืม
เออเห็นหาง
นี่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 
ไปแล้วไปแล้ว
คือ
นะผู้ผู้ผู้เพิ่นเห็นรถเขา
ผู้ผู้ โอ้ไปเลยผู้ไวเลยป่านนี้
ผู้เอาต้องขึ้นพุ่น เอา
สัตว์ลุยๆไปเลย
เห็นรถเลย เห็นปะ จุดลอยลงหันได้ป่ะนี่ ไม่รู้จักเด้อ
นี่นะนี่นะนี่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  นี่นี่นี่
ตัวใหญ่ดีเนาะ
แม่น นั่นนั่นเห็นแต่นั่นเพิ่น
ไม่รู้จักเด้อ
ไป ไปเลยไป
ไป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 
ไปไปไป
อืม
เออ
จะมาบอกเฮงไหมจ๊ะ ไปไปพี่น้องเลยกำลังเบ้าเรื่องน้องเตียวเลยเห็นงูพากันตกใจเลย
เนาะโยคอขึ้นแบบนั้นเลย
กำลังเบ้าเรื่องกันในดินคลองดินคลองยังกันอยู่ โอ้ยเนาะ เห็นปะ
บ่เพิ่นสิเข้านี่แหละพระเจ้านี่
เพราะมันเป็นร่องมันนี่
นี่นี่มันเป็นกองนี่กองได้
เป็นปองร่องกันในกำแพงเนาะ
อืม
โดย
บ่เห็นบันไปแล้ว
ไปสัน หากินข้าวกินน้ำก่อนบ่หรือว่าไปเลย
ไปเลย
ไป
ไปเลยก็ได้ปะยันว่าน้องข้าวอืมยันว่า
ซื้อ ยาน้องบรรถาเนาะ
ทางในบ้านในหยังก็ไปบ่ได้เด้ยันว่าเพิ่นท่า
ในบ้านไปแล้วเนาะเพราะว่าทางในบ้านนี่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นสิโทรให้ไปเด้
แม่น
เพราะเพิ่นต้องไปหยังก็ไปเซ็น พอตะกี้หันทางน้อง เพราะว่าเพิ่นหันโทรหาทางบ่เตียงหันบ่ฮับเพิ่นว่าได้โทรหาเอื้อย พอทางบ่เตียงหันคือฮู้เนี่ยตอนตอนเช้าน่ะเพิ่นยังบ่ตื่นเนาะ ทางสบุญก็ชวนได้ให้เป็นคนตื่นไว้แน่แล้วก็ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน ไปส่งน้องพิงมากินนี่เนาะส่งน้องพิงแล้วก็พอดีทั้งน้องแต๋วเพิ่นก็โทรมาโทรมาว่าเพิ่นก็เข้าเรื่องเลยเฮาก็งงบาดนี้
แม่น
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้ไปเซ็น ไปเซ็นบ่พร จะส่งเมื่อเพิ่นน่ะเนาะแต่เฮาบอกว่าเออถ้าว่าเอื้อยไปนำนั่นไปได้ไปพาไปได้ แต่ว่าสิให้เอื้อยเซ็นปุ๊บไปเซ็นรับรองอย่างอีกแล้วก็ให้เอื้อยพาเมื่อเซโนอย่างนั้นเอื้อยบ่พาเมื่อเนาะเพราะว่าเฮาสิมอบให้เพิ่นเลย
แม่น
ให้เพิ่นจัดการเลย เพราะว่าเฮาก็บ่อยากยุ่งไว้พี่น้องเลย
ว่า ว่าสิปฏิเสธน้องก็จักนี่ไหนเนาะ
มันจักสิว่าจังไดถ้าเฮาปฏิเสธจักน้องสิพึ่งไผได้บ่ต้องมีเพราะว่า
เห็นน้องโทรมาก็ยัง แม่นเห็นน้องโทรมาก็ยังแบบ
อืม เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นหลายคนแหละ เลิกแล้วแล้วสบุญเอ้ยเฮ็ดดีบ่ได้ดีเพิ่นน่ะตอนที่น้องเพิ่นเว้าอะเนาะกะ
แม่น
เพราะว่าเพราะเพราะเกิดเรื่องแบบนี้แล้วเฮากะปฏิเสธบ่ได้เฮ้ยพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาได้
แม่น
คือว่าเนี่ยการที่ว่าเฮาซอยก็บ่แม่นว่าซอยได้บางประโยชน์แต่บางทีมันก็ความผูกพันแต่ความห่วงใยแล้วก็ความสงสารเนาะมันก็มานํกันเลยพ่อพี่น้องเลย
แม่น แม่น
เพราะงั้นเออไปถ่ายคลิปไล่ยอดวิวอย่างแล้วก็แล้วก็แล้วไปนะพ่อพี่น้องมันความรู้สึกแต่มันมันมันเข่าเลยแบบว่าเวลาน้องโทรมาแบบว่ามีเรื่องนู่นนี่แหละถ้ามันบ่เกินดีแหละเฮาจังเฮากับปฏิเสธบ่ได้เนาะ
แม่น
โดยคือแบบนี้ได้นี่น้องกับบ่มีรถไป
ปกติเฮาก็ว่าบอกน้องว่าถ้าเรื่องว่าพรเฮาก็สิบ่ยุ่งแต่ว่ามันก็
แม่น
น้องว่าบ่มีรถไปเพิ่นก็ไปท่าอยู่บัด
อืมบ่มีรถไปแต่เฮาก็ถึงว่าเฮาก็บ่ยุ่งตัวนี้แต่
เฮาสิพาพาน้องไปแต่เฮาสิบ่ขึ้นไปเว้าไปเกี่ยวเลยนะ
เฮาพาไป พาไป แต่ก็สิบ่เออเฮาก็สิบ่บ่ไปแบบเข้าของกองของการแต่ว่าพาไปซื่อๆนี่น่ะเนาะ
แม่น แม่นน้องว่าบ่มีรถขึ้นไปเด้
อืมบ่มีรถขึ้นไปถ้าว่าเพิ่นอยากให้เฮาไปเซ็นหรือว่าให้เฮาอันใด ไปส่งบ่พรอยู่เซโนนั่นเฮาก็บอกน้องแตวไปแล้วเมื่อกี้นี้ว่าเอ้ยบ่ไปเด้อแบบนี้เนาะ
แม่น
โดย ก็เว้าให้กันเข้าใจก่อนก่อนเฮาสิไปเนาะ
แม่น
พอน้องก็ว่าโอเคเอ้ยพาเฮาไปซื่อๆว่ะ ว่าที่ผ่านมาสบุญก็บอกน้องเพิ่นอยู่ให้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเป็นเรื่องว่าพรหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ บ่พรเลยเนาะเฮาก็เฮาสิบ่ยุ่งบาดนี้
แม่น
เนาะ เอ้ยสิบ่ยุ่งกับเจ้าและเอ้ยสิบ่อยากเข้าในเรื่องตัวนี้บ่อยากกองเกี่ยวเพราะว่า คือ เฮาก็บ่ฮู้ว่า มันเป็นจังใดนะแบบว่าบ่อยากซ้อบ่อยากวุ่นวายแบบแบบมันมันมันแบบอย่ามันตามมาที่หลังอะไรไปพี่น้องเลยเรื่องแบบนี้ไผก็คือสิฮู้เนาะ โดยวันนี้เฮาก็ได้คือน้องโทรมาบัดนี้ทาง เอฟ ซี ก็หลายคนไปพี่น้องเลย ก็มือ <laughs> เมื่อที่จะบุญเนาะว่าเสียความรู้สึกหันกับ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจหลายได้
แม่น
เพิ่นก็บอกว่าปล่อยเลยเพิ่นน่ะปล่อยตามเวรตามกรรมเลย ชุดแล้วแต่น้องเพิ่นซาสบุญเลยเพิ่นน่ะ
ตอนแรกเฮาก็ว่าสิปล่อยแล้วเนาะแต่ว่าพอฟังน้องว่าว่ามาสวดรดน้ำหมอกน้ำมนต์แล้วมันแบบว่า
แม่น อืม
จาก มื้อนั้นกับมื้อนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเนาะ
แม่นเปลี่ยนเป็นคนละคน
ก็เลยแบบว่าเอ้าลองลองนั่นอีกว่าหนึ่งนะ
หนึ่งน้องเปลี่ยนสองมาน้องบ่เมื่อแล้วนะ
แม่น
กับคำได้น้องว่าเนี่ยไรกับบ่เมื่อ
นี่ก็กี้นี่ก็น้องโทรมาบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าให้น้องแตวนี่พาลงมาพี่กับน้องก็บอกว่าบ่มาเด้
แม่น้องก็สิบ่มาคือกันน้องก็สิมอบให้เจ้าหน้าที่
น้องว่ากินนี่นะแม่น แต่ไปเซ็นซื่อๆนะไปเซ็นออก
สิไปเซ็นเนาะไปเซ็นออกซื่อๆหน่อย
แม่น
ก็มีแต่ว่าพังเบิ่งเฮาเป็นแต่หน้าที่คือสิพาเพิ่นน้องเพิ่นไป คือว่าเนี่ยคนจักน้องสิพึ่งพาไผไผพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นไว้ใจได้ก็คือมีเฮานี้เนาะแล้วก็ทั้งบ่เตียงนี้ที่ว่าเพิ่นแบบ
แม่น
กล้านะกล้าแล้วก็ไว้ใจ
กล้าเว้ากล้าอันนั้นนำแน่
เนาะ อืมถ้าเพิ่นบ่ไว้ใจนั่นคือว่าแหละ เพิ่นก็คือสิบ่เอาสิ่งสำคัญฝากไว้นำเฮาอย่างที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
โดยแนวค่อยแวะซื้อนี่ก่อนเด้อแป๊บนึงเพราะว่าย่านไปบ่มีแนวกินได้นี่ แปดสิบเสปิ้งก่อนเนาะ
ผมมาแต่เช้าเลยเนาะ
แต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเลย
มาส่งลูกสาวก็
อืม
มาส่งลูกสาวก็ไปก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เลย
แมน อ๋อมีอย่างแน่กินอยู่นี่ ว่าปิ้งปลาได้กินบ่ปิ้งปลา
อืมตาบ่
กินปิ้งปลาว่ะ
อืม
ไปให้คอยลองไปซื้อก่อนเด้อ ไป เรียบร้อย ไปแล้ว
รถดีกว่ามันนี่
ฮะ
รถให้กี่ว่ามันนี่
บ่เราลดเรื่อยนะ
บ่
กำไรเบิดแล้วเราอะ
<laughs> กำไรเบิดดิ
กำไรเบิดเลยซื้อปิ้งปลากับไข่ต้มแล้วก็ขนมไปฝากอัน
เออ เออไม่เออ
เดี๋ยวเราดูไอ้พุดเนาะ
แมน
ว่าตอนนี้
ไปสับปะ
เดินทางไปต่อให้พี่น้องเลย
แมน
โอ้ยเพราะว่าให้ซื้อของอยู่ของกินไปก่อน พอได้กินพอห้องท้อง แล้วก็จังว่ากันเนาะ ลงมาซื้อ ห่านพี่น้องนี่แหละพี่น้องเลยอยู่ใกล้ๆห้องหมอนี่ แล้วก็ ไปซื้อกิน ติดรถติดลา ไว้ ฮ่าจะห่อนดีๆวันนี้แดดห่อนจ้าเลยห่อนแต่เช้าเลยปลาดุงเลย ป้าจังไรก็สำหรับคลิปนี้เนาะก่อนอื่นก็ ถ้าผิดพลาดประการใดทางเฮาก็ขอโทษขออภัยเนาะสิ่งที่ว่าเฮาเว้าไปบางทีบ่ม่วนหรือว่าคำเว้าคำจาบ่ ถูกต้องเนาะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องป้าดง เอฟ ซี คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะที่เพิ่นคอมเมนต์มาที่ให้กำลังใจหรือว่าเพิ่นตีเพิ่นเตือนเนาะก็ทุก
เออ
ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคน เพราะว่า คอมเมนต์นี่ก็สำคัญแล้วก็กำลังใจสำคัญที่สุดเพื่อนพี่น้องเลย เนาะโดยป้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงการเดินทางไปไสตลอดปลอดภัย ทุกๆคนเนาะ คลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี